สัมมาอะระหัง สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้ลูกค้าขายของดีๆด้วยนะคะ ค่ะ เจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ให้หมั่นบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังทุกครั้งที่นึกขึ้นได้ค่ะ เมื่อเวลาที่เราบริกรรมทุกครั้งนะคะ จะเกิดกระแสบุญเกิดขึ้นทุกครั้งค่ะ แล้วก็ให้กระแสบุญเนี่ยนะคะ แผ่ออกจากตัวเราค่ะ ไปที่ของที่เรานะคะทำมาค้าขายอยู่ ก็ขอให้ของสิ่งนั้นนะคะ ได้รับกระแสบุญไป และเมื่อไปที่ไหนนะคะ ก็ให้ของสินค้าที่เราขายเนี่ย ไปเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เขาได้รับไปค่ะ ไปช่วยสร้างความสุข ไปช่วยสร้างสิ่งดีๆให้เขา ไปช่วยตอบโจทย์ในชีวิตแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้คนที่เขามาสนับสนุนมาอุดหนุนเรานะคะ แล้วก็แผ่กระแสบุญจากตัวเรานะคะ ให้กับคนที่เขามาซื้อของเราค่ะ ขอให้เขามีความสุข ขอให้พอเขาซื้อของเราแล้ว ก็ให้เขานะคะได้รายรับมาเพิ่มขึ้นนะคะ เขาก็จะได้มาอุดหนุนเกื้อกูลเราอีกนะคะ ในชาตินี้แล้วก็ในทุกๆชาติค่ะ ก็ให้หมั่นบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังแผ่บุญ แผ่บุญ แผ่บุญเรื่อยๆนะคะ และเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วนะคะ ก็อาจจะแบ่งทรัพย์มาสักส่วนหนึ่งนะคะ ตามกำลังเพื่อเป็นบุญต่อบุญค่ะ ก็จะทำให้การค้าการขายนะคะ ราบรื่นขึ้นดีขึ้นค่ะ ให้หมั่นพยายามนะคะ ตั้งใจคิดดีค่ะ ให้คิดว่าวันนี้เราโชคดี ให้คิดว่าสินค้าของเราดี สินค้าของเรานะคะ ไปช่วยเหลือคน ให้คิดถึงคนที่เขามาสนับสนุนเรา ให้ขอบคุณเขานะคะ ที่เขาได้เอาทรัพย์เอาปัจจัยมาเกื้อกูลช่วยเหลือเรา ก็ขอให้เขาเนี่ยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาในการทำความดีของเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ทั่วโลกใบนี้เลยนะคะ สาธุ